เมื่อวานนี้พายุไต้ฝุ่นหว่องฟงซึ่งมีความเร็วลมสูงสุด 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งถล่มหมู่เกาะในฟิลิปปินส์ทั้งนี้ทำให้จังหวัดแอลไบในฟิลิปปินส์ที่มีพื้นที่ใกล้ชายฝั่งทะเลต้องรีบอพยพประชาชนในเมืองกว่า 200,000 คน กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันคาดสุดสัปดาห์นี้ไต้ฝุ่นหว่องฟงจะลดความรุนแรงเป็นไต้ฝุ่นระดับต่ำขณะนี้พายุไต้ฝุ่นยังเคลื่อนที่ต่อไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือคาดว่าสุดสัปดาห์นี้เข้าใกล้ไต้หวันมากที่สุด
那在这段时间呢，在整个南台湾地区，尤其是在台东跟恒春半岛，都会有一些比较明显的降雨哈。那也不排除说在台东地区呢，有一些比较大雨甚至比较豪雨等级的一个雨量发生。如果以这个路径来看的话，气象局是不排除有发布海上台风警报的可能。
วันเสาร์นี้เป็นวันสอบวัดผลของเด็กมัธยมต้น บางพื้นที่อาจได้รับผลกระทบจากพายุและเกิดฝนตก ซึ่งฝั่งตะวันตกอาจมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น เด็กนักเรียนต้องระมัดระวัง อย่างไรก็ตามกรมอุตุวิเคราะห์ว่าพายุไต้ฝุ่นอาจเปลี่ยนทิศได้ วันจันทร์หน้าไต้ฝุ่นจะเคลื่อนตัวห่างออกไป แต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้เกิดฝนตก ซึ่งเมื่อปะทะกับมวลอากาศฝนเดือน 5 จะส่งผลให้ทั่วไต้หวันมีอากาศแปรปรวน วันอังคารที่ 19 พฤษภาคมนี้จะมีฝนตกทั่วไต้หวัน ผู้เชี่ยวชาญเตือนฝนเดือน 5 จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง สภาพฝนแปรปรวนที่มาเร็วและแรง ปกติพยากรณ์ได้ก่อนฝนตกเพียงไม่กี่ชั่วโมง จึงขอเตือนประชาชนให้ติดตามข่าวสารข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างสม่ำเสมอ การประชุมสมัชชาอนามัยโลกหรือ WHA จะจัดขึ้นในวันที่ 18 พฤษภาคม โดยประชุมผ่านวิดีโอคอล จนถึงขณะนี้ไต้หวันก็ยังไม่ได้รับหนังสือเชิญเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันชี้ว่า 14 ประเทศพันธมิตรได้ยื่นหนังสือ
Access
สนับสนุนให้ไต้หวันเข้าร่วมการประชุมในฐานะผู้สังเกตการณ์แล้ว
to health can overcome
ไต้หวันไม่เพียงแต่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศพันธมิตรเท่านั้น สมาชิกรัฐสภายุโรปและเยอรมัน 106 คน ได้ร่วมลงนามยื่นหนังสือถึงองค์การอนามัยโลกเรียกร้องให้เชิญเฉินสือจงเข้าร่วมการประชุม นายโทชิมิสึโมเทกิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่นก็ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ระบุว่าประเทศจีนคือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ไต้หวันไม่สามารถเข้าร่วมการประชุม WHA ทั้งนี้สสจากหลายพรรค 205 คนในสหรัฐได้ร่วมลงนามยื่นหนังสือเรียกร้องให้ WHO เชิญไต้หวันเข้าร่วมการประชุม WHA ในปีนี้ นอกจากสหรัฐแล้ว แคนาดา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น ก็ได้แสดงจุดยืนสนับสนุนไต้หวันเช่นกัน
United States encourages W.
ภาพของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่มีอาการรุนแรง ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจยื้อชีวิต ไวรัสโควิด -19 เจ้าเล่ห์ยากต่อการคาดเดา อาการที่อาจเกิดขึ้นก็ยากต่อการคาดการณ์ งานวิจัยล่าสุดจากศูนย์สุขภาพ Northwell Health ในรัฐนิวยอร์กชี้ว่ามีผู้ป่วยมากกว่า 30% ที่ไตถูกทำลาย วันที่ 14 พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่น ทีมวิจัยเปิดเผยว่าในกลุ่มผู้ป่วยที่ได้ทำการวิจัย พบผู้ป่วยร้อยละ 37.3 มีไตวายเมื่อเข้ารับการรักษา หรือมีอาการภายใน 24 ชั่วโมงหลังเข้ารับการรักษา ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ป่วยกว่า 1,000 คนที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 90% เกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน มีผู้ป่วยเพียง 20% เท่านั้นที่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
When the patient went to really bad respiratory failure needing ventilation is when most of the kidney failure was happening.
คีน่า จาเวรีระบุว่างานวิจัยบางชิ้นระบุว่าอาจมีไวรัสในไต หรือไวรัสทำลายไตโดยตรง แต่ทั้งหมดนี้ยังต้องได้รับการยืนยันเพิ่มเติม ซึ่งการทำการวิจัยจนถึงตอนนี้ทำให้เราค้นพบว่าผู้ป่วยโควิด-19 มีอาการไตวาย ผลการวิจัยนี้สามารถช่วยให้ทีมแพทย์สังเกตอาการที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ป่วย รวมถึงสามารถเตรียมความพร้อมด้านอุปกรณ์การแพทย์และแผนการรักษา กฎหมายการแต่งงานของคนเพศเดียวกันในไต้หวันกำลังจะครบรอบ1ปี การยอมรับของสังคมที่มีต่อคู่รักเพศเดียวกันเป็นอย่างไร จากผลสำรวจพบว่าประชาชน 92.8% มองว่าเมื่อเพศเดียวกันสามารถแต่งงานกันได้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อชีวิตของพวกเขา แต่มันส่งผลกระทบต่อสังคมหรือไม่ 50% มองว่าไม่มีผลกระทบ และมี 30% มองว่ายังคงส่งผลกระทบเชิงลบต่อสังคม อีก 10% มองว่าเกิดผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม ประเด็นที่ว่าหากพบชายหญิงจูบกันในที่สาธารณะ มีประชาชน 70% มองว่ายอมรับได้ แต่หากพบเพศเดียวกันจูบกัน เหลือไม่ถึง 50% ที่ยอมรับได้ และมีประชาชน 48.7% ที่มองว่ายากที่จะยอมรับ ซึ่งนักวิชาการมีความเห็นว่า
对性别的污名化、恐同，甚至性别的刻板印象，它其实就还在存在台湾的社会中。
จากผลสำรวจคนหนุ่มสาวมีอัตราการยอมรับคู่รักเพศเดียวกันได้สูงกว่า แม้การสมรสเพศเดียวกันจะถูกกฎหมายแล้ว แต่ยังต้องขจัดอคติของสังคมและส่งเสริมความรู้เพศศึกษา